ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครัวหลังห้องขอเสนอเมนูง่ายๆ นั่นก็คือผัดแตงกวาหมูสับค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ
วันนี้เราจะใช้น้ำมันหมูเจียวค่ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันหมูลงไปเลยค่ะ ผัดน้ำมันหมูไปเรื่อยๆ ให้ละลายเลยนะคะ กลิ่นหอมๆ ของน้ำมันหมูจะช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูของเราค่ะ พอน้ำมันหมูเริ่มได้ที่แล้ว ก็ใส่กระเทียมสับที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมไปเรื่อยๆ จนเหลืองหอม ส่งกลิ่นฟุ้งไปทั่วครัวเลยนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ
พอกระเทียมเหลืองหอมได้ที่แล้วก็ถึงคิวหมูสับของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย ผัดยีๆ ให้หมูสับกระจายตัว ไม่ให้จับกันเป็นก้อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จนหมูสุกและเปลี่ยนสีเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ จะช่วยให้หมูมีรสชาติและหอมขึ้นค่ะ
พอผัดหมูจนสุกดีแล้ว ก็ใส่แตงกวาที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันกับหมูสับและกระเทียมเจียวค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้แตงกวาเริ่มโดนความร้อน และเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะคะ
ได้เวลาปรุงรสกันแล้วค่ะ ใส่ซอสเห็ดหอมเพิ่มความกลมกล่อม ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผงชูรสเล็กน้อย ใครชอบหรือไม่ชอบปรับได้นะคะ และน้ำตาลทรายค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ ชอบรสไหนก็จัดเต็มเลย ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ให้แตงกวาสุกกำลังดี ไม่เละจนเกินไปนะคะ
โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดแตงกวาหมูสับของเรา กลิ่นหอมฉุย น่ากินมากๆ เลยค่ะ ดูในกระทะสิคะ กำลังเดือดปุดๆ เลย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรานะคะ